สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับ ผมตอง8 Studio แล้วหนังที่ผมจะมาสปอยในวันนี้ไม่ใช่หนังใหม่นะครับผมเหมาะสำหรับคนที่ยังไม่เคยดู และถ้าหากใครเคยดูแล้วก็สามารถฟังผมสปอยได้ และถ้าใครที่ไม่อยากฟังผมสปอยนะครับก็สามารถไปหาดูเรื่องเต็มได้เช่นเดียวกัน มีชื่อเรื่องว่า One Flew Over the Cuckoo's Nest เป็นหนังในปี 1975 ถ้าหากว่าคุณผู้ชมพร้อมกันแล้วเนี่ยก็ไปฟังผมสปอยได้เลยครับ แต่ว่าก่อนอื่นผมอยากจะมาขอบคุณสปอนเซอร์ที่สนับสนุนพวกเราด้วยนะครับ LINE แอดที่ขึ้นไว้บนหน้าจอหรือจะคลิกที่ใต้คอมเมนต์ก็ได้เช่นกันครับผมเริ่มเรื่องมาเนี่ยนะครับที่โรงพยาบาลจิตเวชแห่งหนึ่งซึ่งเรื่องราวเนี่ยมันได้เกิดขึ้นที่วอร์ดผู้ป่วยเริ่มต้นโดยมีพยาบาลชื่อแรชเชตเป็นผู้ควบคุมกำกับดูแลทุกอย่างในวอร์ดแรชเชตเนี่ยก็จะเป็นคนที่ค่อนข้างเจ้าระเบียบนะแล้วก็เป็นคนที่เนียบสุดๆไปเลยครับผมทุกอย่างก็เหมือนจะเป็นไปอย่างปกตินะครับจนมีอยู่วันหนึ่งแม็กเมอร์ฟี่หรือว่าพระเอกเขาเป็นนักโทษข้อหาพรากผู้เยาว์ถูกส่งตัวมายังโรงพยาบาลจิตเวชแล้วที่พระเอกถูกส่งตัวมาเนี่ยนะครับเนื่องจากว่าเขาเป็นคนที่ค่อนข้างต่อต้านสังคมแล้วก็ทำตัวบ้าๆบองๆเพื่อที่จะได้ไม่ต้องทำงานหนักทางทัณฑสถานจึงส่งตัวพระเอกเพื่อมาดูอาการนะครับผมว่าพระเอกมันบ้าจริงหรือว่าแกล้งบ้ากันแน่นั่นก็เข้าทางพระเอกเลยครับเพราะว่าพระเอกต้องการให้เป็นแบบนี้อยู่แล้วพระเอกแกล้งบ้าเพื่อให้ตัวเองได้มาอยู่โรงพยาบาลจนพ้นโทษและถูกปล่อยตัวพระเอกพอมาถึงเนี่ยก็ทำตัวเก่าเลยนะเข้าไปทักทายผู้ชายที่ตัวใหญ่ที่สุดในวอร์ดนั่นก็คือชิปแต่ว่าชิปเนี่ยก็ดันมาเป็นใบ้ครับผมพระเอกจึงตัดสินใจเข้าไปทักทายกลุ่มคนที่กำลังเล่นไพ่กันอยู่จนทำให้พระเอกเริ่มจะมีเพื่อนในโรงพยาบาลนี้แล้วครับโดยมีบิลลี่หนุ่มติดอ่างที่ผิดหวังจากความรักจนเป็นบ้าฮาร์ดดิ้งที่ต้องเป็นบ้าเพราะหึงหวงเมียจนเกินไปคนต่อมาเชดวิกและคนสุดท้ายก็คือมาร์ติเนสนะครับเป็นคนที่ค่อนข้างบ้องกว่าคนอื่นๆซึ่งต้องบอกก่อนนะครับว่าที่โรงพยาบาลจะแบ่งคนไข้ออกเป็น2พวกนั่นก็คือพวกแรกพวกที่ยังมีอาการแค่เบื้องต้นสามารถรักษาให้หายได้และพวกที่2คืออาการมันเลื้อรังเกินไปแล้วครับไม่สามารถรักษาได้ส่วนทางด้านพระเอกก็ได้เพื่อนที่อยู่ในพวกแรกนั่นคือยังมีโอกาสที่จะรักษาหายในทุกๆวันและเชษจะมีกิจกรรมนั่งคุยนะครับผมนั่นคือพูดคุยถึงสาเหตุที่ทำให้คนไข้เริ่มมีอาการเป็นบ้าและถามความคิดเห็นของทุกคนเพื่อเป็นแนวทางในการรักษาแต่ว่าก็จะมีแค่คนไข้ในกลุ่มแรกเท่านั้นครับเพราะว่ายังมีโอกาสรักษาได้และพระเอกที่เพิ่งเข้ามาในวันแรกก็ถูกจัดให้อยู่ในกลุ่มที่1และได้เข้าร่วมการบำบัดจากแรชเชตซึ่งมันก็ค่อนข้างที่จะตึงเครียดนะทำให้คนไข้หลายคนถึงกับคลุ้มคลั่งยกเว้นแต่พระเอกเนี่ยแหละครับทำให้แรชเชตนั้นก็เริ่มที่จะสังเกตพระเอกแล้วครับผมว่าเขาจะไม่ได้บ้าจริงๆหลังจากหมดเวลาของความตึงเครียดก็จะเข้าสู่ช่วงของสันทนาการโดยคนไข้ในกลุ่มที่1ส่วนใหญ่จะถูกรับเรื่องให้ไปขึ้นรถบัสเพื่อออกไปสันทนาการข้างนอกแต่ว่าด้วยความที่พระเอกเป็นนักโทษนะเขาจึงไม่มีสิทธิ์ออกไปข้างนอกครับและในระหว่างนั้นพระเอกก็เข้าไปทำความรู้จักกับชิปแล้วก็สอนชิปเล่นกีฬาบาสแล้วคือชิปมันเป็นใบ้ไม่พอ หูของเขามันก็ไม่ได้ยินอีกด้วยแต่ว่าพระเอกก็ยังพยายามที่จะสอนนะแล้วต่อมานะครับพระเอกก็ได้เปิดบ่อนในห้องน้ำโดยใช้บุหรี่แทนเงินแต่ว่าด้วยความที่ทุกคนสติไม่ค่อยดีนะครับอีกทั้งพยาบาลยังเปิดเพลงเสียงดังรบกวนทำให้การเล่นไพ่เป็นไปอย่างลำบากพระเอกก็เลยตัดสินใจเดินเข้าไปในห้องของพยาบาลเลยครับเพื่อที่จะเข้าไปปิดเพลงแต่ก็ถูกแรชเชตไล่ออกมาจากห้องครับผมเพราะกฎของคนไข้คือห้ามเข้าไปในห้องของพยาบาลเด็ดขาดหลังจากนั้นเนี่ยพระเอกก็บอกกับแรชเชตนะว่าให้เบาเสียงลงหน่อยได้ไหมคือคนมันคุยกันไม่รู้เรื่องแต่ก็ถูกแรชเชตปฏิเสธเนื่องจากเธอเห็นว่าในวอร์ดมีผู้ป่วยที่เป็นคนแก่อยู่เยอะถ้าลดเสียงลงไปแล้วล่ะก็พวกเขาก็จะไม่ได้ยินเสียงเพลงเพราะว่าเสียงเพลงมันก็เหมือนกับเป็นทุกสิ่งของพวกเขานั่นแหละครับหลังจากนั้นพระเอกก็ถูกบังคับให้กินยาครับผมเพราะว่าได้เวลารับยาของคนไข้พอดีทีแรกเนี่ยพระเอกก็ไม่ยอมกินนะเพราะเขาตั้งใจจะป่วนแรชเชตแต่แรชเชตก็ได้ขู่พระเอกว่าพระเอกถ้าเกิดมึงไม่กินทางปากดีๆเนี่ยก็จะได้รับทางอื่นแทนนะฉีดเข้าตูดเป็นไงทำให้พระเอกเนี่ยต้องยอมกินแต่โดยดีครับผมแต่ว่าก็ไม่ได้กินจริงๆหรอกนะครับเขาคายมันหลังจากที่เดินออกมาฮาร์ดดิงที่เห็นแบบนั้นจึงเตือนพระเอกว่านายอย่าให้แรชเชตมาเห็นเชียวล่ะเป็นเรื่องแน่พระเอกก็ตอบกลับทันทีเลยนะว่าแม่นั่นเป็นใครกันทำไมพวกนายต้องกลัวเธอขนาดนี้ด้วยและพระเอกเนี่ยก็ท้าฮาร์ดดิงครับผมว่าภายใน1อาทิตย์เขาจะปั่นหัวแรชเชตให้หงอไปเลยหลังจากนั้นวันต่อมาในขณะที่อยู่ในช่วงของการบำบัดจากแรชเชตพระเอกก็เรียกร้องให้เปลี่ยนเวลาเพราะในช่วงกลางวันเขาอยากดูเบสบอลเวิลด์ซีรีส์แรชเชตก็ไม่ยอมครับเพราะการเปลี่ยนเวลาอาจทำให้คนไข้คนอื่นๆปรับตัวไม่ทันเธอจึงเปิดโหวตถ้าหากพระเอกได้เสียงส่วนมากเธอถึงจะยอมแต่ก็มีเพียงแค่3คนเท่านั้นครับผมเนื่องจากคนส่วนมากค่อนข้างกลัวแรชเชตทำให้พระเอกต้องกลายเป็นฝ่ายที่กลับมานั่งหงอแทนพระเอกจึงคิดแผนที่จะแอบหนีออกไปดูเบสบอลมันซะเลยแต่ก็ไม่มีใครเชื่อว่าพระเอกจะทำได้ครับเพราะขนาดพระเอกบอกว่าจะปั่นหัวแรชเชตเนี่ยก็ยังไม่เห็นว่าจะทำสำเร็จพระเอกก็เลยท้าพนันกับทุกคนอีกครั้งว่าเขาจะยกแท่นคอนกรีตที่ตั้งก๊อกน้ำเนี่ยทุบหน้าต่างแล้วก็หนีออกไปดูเบสบอลคนเดียวซึ่งมันก็ยิ่งเป็นไปไม่ได้ครับผมเพราะคนเดียวที่น่าจะยกมันไหวนั่นก็คือชิปสุดท้ายพระเอกมันก็ยกไม่ไหวอะนะแต่ถึงแม้ว่าเขาจะทำไม่สำเร็จก็ได้พูดกับเพื่อนๆว่าอย่างน้อยเขาก็ได้ลองวันต่อมานะครับการบำบัดก็เป็นไปอย่างเคร่งเครียดจนเชดวิกเป็นคนที่ควบคุมตัวเองไม่ค่อยได้อะนะจึงพูดกับแรชเชตว่านี่คุณหมอแทนที่เราจะมาพูดคุยเรื่องอะไรที่มันตึงเครียดกันเนี่ยเราทำไมไม่เปลี่ยนไปคุยเรื่องอื่นคุณน่าจะลองกลับไปพิจารณาเรื่องที่พระเอกมันเคยขอนะพวกเราก็อยากดูเบสบอลแต่ก็ไม่มีใครกล้ายกมือเท่านั้นเองทำให้แรชเชตเนี่ยต้องยอมให้ทุกคนโหวตกันอีกครั้งซึ่งครั้งนี้ทุกคนก็พร้อมใจยกมือกันหมดแต่แรชเชตก็ไม่ยอมรับอยู่ดีครับเธออ้างว่าในวอร์ดนี้มีคนไข้ทั้งหมด18คนนั่นก็หมายความว่ารวมถึงคนไข้พวกที่2ไปด้วยส่วนพระเอกมีกันแค่9เสียงเท่านั้นทำให้ยังไม่ชนะในการโหวตในครั้งนี้ครับพระเอกก็เลยไปขอเสียงโหวตจากคนอื่น อื่น ถ้ามีอีกแค่เสียงเดียวคือพระเอกก็จะชนะ แต่ด้วยความที่คนไข้พวกที่2ก็ไม่ค่อยจะรู้เรื่องอะไรกันนะทำให้พระเอกแพ้ในการโหวตครั้งนี้ครับผมหลังจากนั้นต่อมาในชั่วโมงสันทนาการเนี่ยจะต้องมีคนไข้ขึ้นรถบัสออกไปสันทนาการใช่ไหมครับนั่นก็คือเพื่อนๆของพระเอกนั่นแหละพระเอกจึงคิดแผนที่จะป่วนแรชเชตโดยเขานั้นขอให้ชิปมายืนที่ข้างกำแพงแล้วพระเอกเนี่ยก็ปีนออกมาจากโรงพยาบาลครับผมเพื่อเข้าไปรอเพื่อนๆในรถบัสหลังจากที่เพื่อนๆขึ้นรถกันหมดพระเอกก็ขับรถพาทุกคนหนีออกมาทันทีเจ้าหน้าที่ที่กำลังจะตามมาขึ้นรถก็คือตกใจกันหมดเลยนะแต่ก็ตามไม่ทันแล้วครับหลังจากนั้นพระเอกก็ขับรถเข้าเมืองเพื่อไปรับแคนดี้แฟนสาวของเขามาให้กับเพื่อนๆทุกคนได้รู้จักและที่พระเอกขับรถพาทุกคนออกมาเนี่ยนะครับก็ไม่ได้จะหนีไปไหนเขาเพียงแค่จะพาคนพวกนี้ออกมาตกปลาแบบคนปกติเท่านั้นเองครับคือในใจลึกๆพระเอกก็คิดว่าคนพวกนี้ไม่ได้เป็นบ้าพวกเขาอาจจะแค่มีความผิดปกติทางด้านอารมณ์เท่านั้นเองแต่ว่าสุดท้ายเนี่ยเจ้าหน้าที่ก็ตามมาจับพวกพระเอกกลับไปที่โรงพยาบาลจนได้แต่คือสีหน้าของทุกคนนั้นกลับเต็มไปด้วยความสุขครับผมหลังจากนั้นทางผู้บริหารจึงมาประชุมกันเรื่องพระเอกนะว่าจริงๆแล้วตกลงมันบ้าหรือไม่บ้ากันแน่บางคนเนี่ยก็อยากส่งตัวพระเอกกลับไปที่เรือนจำเพราะมองพระเอกเป็นตัวอันตรายของที่นี่ไปแล้วแต่แรชเชตก็อยากให้พระเอกอยู่ที่นี่ต่อไปนะครับเพราะกลัวว่าถ้าเกิดกลับไปที่เรือนจำพระเอกก็จะต้องกลับไปก่อกวนที่นั่นอีกมันก็จะกลายเป็นว่าเธอผลักความรับผิดชอบไปให้คนอื่นนะครับทุกคนก็เลยตกลงกันว่าให้พระเอกอยู่ที่นี่ต่อไปโดยแรชเชตเธอจะเพิ่มความเข้มงวดกับพระเอกมากขึ้นตัดมาที่ฝั่งพระเอกตอนนี้พระเอกก็ได้กลายเป็นบุคคลที่คนคุมเริ่มฉุนขึ้นมาแล้วครับผมมันก็เข้ามาหาเรื่องพระเอกนะพระเอกก็บอกกับคนคุมว่าแกได้รออีกไม่นานหรอกอีก68วันฉันก็จะพ้นโทษถึงวันนั้นเราได้เจอกันแน่แต่ว่าคนคุมเนี่ยก็ขำกากเลยครับพร้อมกับบอกพระเอกว่า68วันอะไรกันนั่นมันในคุกเว้ยไอ้เบื้อกแกต้องอยู่ที่นี่จนกว่าแรชเชตจะปล่อยตัวพระเอกที่ได้ยินแบบนั้นก็ตกใจเลยครับเพราะถ้าเกิดเป็นแบบนั้นขึ้นมาจริงๆแรชเชตไม่มีทางปล่อยตัวเขาแน่ๆเพราะตัวเองก็ไปป่วนเขาไว้เยอะนะหลังจากนั้นพระเอกก็ได้นำเรื่องนี้ไปถามกับแรชเชตในขณะบำบัดซึ่งคำตอบที่ได้ก็คือใช่ครับผมพระเอกก็เลยหันมาถามเพื่อนๆว่าทำไมไม่มีใครบอกกับเขาเลยถึงปล่อยให้เขาปั่นประสาทแรชเชตอยู่คนเดียวแต่เพื่อนทุกคนกลับคิดว่าพระเอกนั้นอยากจะอยู่ที่นี่ครับผมจึงไม่ได้เตือนพระเอกและที่สำคัญเนี่ยพวกเขาสมัครใจซึ่งต่างจากพระเอกที่ถูกคุมตัวมาเพราะฉะนั้นเหล่าบรรดาเพื่อนๆของพระเอกเนี่ยนะครับจึงมีสิทธิ์ที่จะออกไปตอนไหนเมื่อไหร่ก็ได้ครับผมพระเอกพอรู้ความจริงก็คือแบบพวกมึงมาทำอะไรกันเนี่ยทำไมไม่ไปใช้ชีวิตกันข้างนอกมาอยู่ในนี้บ้าหรือเปล่าทุกคนก็พยักหน้าพร้อมกันครับผมพระเอกนี่ก็คือพูดอะไรไม่ออกเลยนะแล้วนอกจากนี้นะครับบ่อนที่พระเอกเปิดอยู่ทุกวันก็ต้องปิดตัวลงโดยการยึดบุหรี่ของคนไข้ทั้งหมดเป็นมาตรการของแรชเชตนั่นแหละครับที่กำลังจะดัดสันดานของพระเอกบางคนก็ไม่ยอมนะเพราะยังไม่ได้ถอนทุนคืนเลยและที่มันหนักก็คือทุกคนจะไม่มีบุหรี่สูบแล้วครับผมจึงพากันเรียกร้องให้แรชเชตเอาบุหรี่มาคืนพวกเขาแล้วด้วยความที่พระเอกก็เริ่มรำคาญแล้วนะเขาถือวิสาสะชกกระจกเพื่อล้วงเอาบุหรี่ออกมาให้เพื่อนๆทำให้พระเอกโดนผู้คุมมันรวบตัวทันทีครับผมแล้วชิปที่เห็นว่าพระเอกกำลังโดนทำร้ายเนี่ยเขาก็ได้เข้ามาช่วยพระเอกแต่ก็คือสู้ไม่ได้นะเพราะคนคุมมันมีเยอะกว่า ทำให้หลังจากนั้นทั้งชิปแล้วก็พระเอกถูกนำตัวไปที่วอร์ดอื่นทันทีโดยที่พระเอกก็ยังไม่รู้ตัวเลยครับว่าตัวเองกำลังทำผิดกฎร้ายแรงจะต้องถูกนำตัวไปช็อตไฟฟ้าแล้วตอนนี้เองครับพระเอกก็ได้รู้ความจริงเกี่ยวกับชิปว่าแท้จริงแล้วชิปนั้นไม่ได้เป็นใบ้ครับผมเขาพูดแล้วก็ได้ยินเหมือนกับคนปกติทั่วไปเพียงแต่ชิปทำเหมือนกับที่พระเอกทำคือชิปมันก็ถูกจับตัวมาจากคุกเหมือนกับพระเอกเนี่ยแหละครับพระเอกก็เลยชวนชิปหนีออกไปด้วยกันชิปก็ตกลงแล้วก็ชวนพระเอกหนีไปแคนาดากับเขาหลังจากนั้นพระเอกก็ถูกเรียกตัวเข้าไปในห้องช็อตไฟฟ้าแต่ว่าไฟฟ้าเพียงไม่กี่โวลต์เนี่ยก็ไม่สามารถทำอะไรพระเอกได้เลยครับเขากลับมาหาเพื่อนๆได้โดยที่ยังมีสติครบถ้วนพร้อมป่วนและเช่นได้เหมือนเดิมเพื่อนๆก็ดีใจเฮกันเลยนะที่เห็นพระเอกยังปกติดีอยู่ตัดภาพมาในตอนกลางคืนพระเอกเนี่ยก็เริ่มคิดแผนหนีทันทีเลยครับโดยขณะที่ทุกคนหลับกันหมดพระเอกก็ได้โทรไปขอความช่วยเหลือจากแคนดี้หลังจากนั้นพระเอกก็ไปชวนชิปคือฉันทนไม่ไหวแล้วอ่ะฉันว่าเราหนีกันเถอะคืนนี้เลยไอชิปเนี่ยมันก็กลัวครับยังไม่กล้าหนีไปกับพระเอกแล้วชิปมันก็ได้เล่าความจริงว่าเหตุผลที่มันมาอยู่ที่นี่ก็เพราะชิปมันฆ่าพ่อตัวเองมันเห็นว่าพ่อดื่มเหล้าหนักจนเกินไปถึงขั้นตาบอดมันก็เลยช่วยส่งเคราะห์ให้พ่อหลุดพ้นจากความทุกข์พอชิปมันพูดจบแคนดี้กับโรสเพื่อนของเธอก็ได้มาหาพระเอกที่หน้าต่างยามที่เห็นคนมาก่อกวนจึงเดินมาไล่ทันทีครับแต่พระเอกก็ได้สั่งให้แคนดี้เอาเหล้ามาติดสินบนยามพร้อมกับเพื่อนของเธอด้วยยามเนี่ยมันก็ชอบเลยแบบนี้พอพระเอกมอมยามเสร็จเขาก็ได้ชวนเพื่อนๆตื่นขึ้นมาปาร์ตี้เป็นการส่งท้ายครับผมแล้วคือดื่มกันเละเทะเลยนะและระหว่างนั้นพระเอกก็ให้แคนดี้ไปมอบความอบอุ่นให้กับบิลลี่เด็กหนุ่มที่ต้องเป็นบ้าเพราะอกหักและเมื่อทุกคนเมากันมากๆแล้วเนี่ยพระเอกกับชิปก็ถึงเวลาที่ต้องหนีแล้วครับพระเอกก็ล่ำลาทุกคนนะจนมาถึงบิลลี่เหมือนว่าบิลลี่เขาจะชอบแคนดี้แฟนพระเอกขึ้นมาแล้วครับผมพระเอกก็เลยต้องการจะมอบของขวัญชิ้นสุดท้ายให้กับบิลลี่โดยการให้บิลลี่ได้นอนกับผู้หญิงสักครั้งและผู้หญิงคนนั้นก็คือแคนดี้แฟนสาวของพระเอกนี่แหละครับคือบิลลี่มันก็ไม่กล้านะแต่พระเอกก็บอกว่าเขานั้นยังมีเวลาเหลือเฟือทุกคนก็เลยช่วยกันจับบิลลี่ยัดเข้าไปในห้องที่อยู่กับแคนดี้2 ต่อ 2พระเอกที่นั่งรอก็คิดว่าอย่างบิลลี่มันคงไม่นานเท่าไหร่หรอกแต่ที่ไหนได้ครับพระเอกเผลอหลับจนไปถึงตอนเช้าและเมื่อคนคุมกับพยาบาลมาเห็นสภาพห้องผู้ป่วยก็ตกใจมากๆเลยและยิ่งไปกว่านั้นคือแรชเชตที่รู้จักกับแม่ของบิลลี่ไปเห็นเขาที่กำลังนอนอยู่กับผู้หญิงแปลกหน้าครับผมทำให้แรชเชตขู่บิลลี่ว่าเธอจะนำเรื่องนี้ไปฟ้องแม่ของเขาและสั่งให้นำตัวบิลลี่ไปที่ห้องบำบัดทันทีแล้วตอนนี้เองครับพระเอกก็ได้ใช้โอกาสที่ทุกคนกำลังวุ่นวายกับผู้ป่วยเนี่ยเอากุญแจที่ขโมยมาจากยามเมื่อคืนไปไขที่หน้าต่างทันทีและเมื่อตัวเขากับชิปกำลังจะปีนหนีก็ได้มีคนคุมมาเห็นพอดีครับแต่ว่าตอนนั้นก็ได้เกิดความวุ่นวายขึ้นเพราะมีเสียงกรี๊ดของพยาบาลดังมาจากห้องที่บิลลี่อยู่ไอ้คนคุมมันก็ไม่สนใจพระเอกแล้วนะรีบวิ่งไปดูทันทีครับตอนนี้คือพระเอกสามารถหนีออกไปได้ส สบายๆเลยนะแต่เขากลับเป็นห่วงบิลลี่มากกว่าจึงตัดสินใจทิ้งเรื่องที่จะหนีไปก่อนครับผมแล้วก็รีบไปหาบิลลี่ปรากฏว่าบิลลี่ตอนนี้ฆ่าตัวตายไปแล้วครับสาเหตุก็มาจากแรชเชตนั่นเองพระเอกเนี่ยก็โกรธแรชเชตมากๆเลยก็เลยเข้าไปบีบคอกะจะให้เธอนั้นตายตามบิลลี่ไปแต่ว่าสุดท้ายแรชเชตก็มีเจ้าหน้าที่เข้ามาช่วยเอาไว้ได้ทันครับแล้วพอหลังจากนั้นเจ้าหน้าที่ก็ได้จับเอาตัวพระเอกไปโดยที่ไม่มีใครได้เจอกับเขาอีกเลยก็มีข่าวลือออกมานะว่าพระเอกได้แอบหนีไปแล้วบางก็บอกว่าตอนนี้เขานอนปวกเปียกลุกขึ้นไม่ไหวเหมือนกับเด็กจนมาวันหนึ่งนะครับชิปที่นอนไม่หลับเพราะกำลังเป็นห่วงพระเอกก็เห็นว่ามีเจ้าหน้าที่พยุงตัวพระเอกมานอนที่เตียงของเขาชิปก็ดีใจมากๆเลยเขารู้อยู่แล้วว่าพระเอกจะต้องไม่ทิ้งเขาแน่ๆแล้วก็บอกกับพระเอกว่าเราได้เวลาหนีแล้วล่ะแต่ว่าตอนนั้นคือพระเอกกลายเป็นคนที่ไม่รับรู้อะไรแล้วครับเนื่องจากโดนช็อตไฟฟ้าจนกลายเป็นคนบ้าจริงๆชิปก็เสียใจมากๆเลยและเขาก็ไม่อยากให้พระเอกต้องอยู่ในสภาพแบบนี้ก็เลยต้องจำใจช่วยให้พระเอกได้พ้นทุกข์เหมือนกับตอนที่ชิปนั้นช่วยพ่อของเขาหลังจากที่ชิปเอาหมอนกดหน้าพระเอกจนตายเขาก็ได้ใช้วิธีที่พระเอกเคยคิดไว้ก่อนตายนั่นคือการยกแท่นคอนกรีตไปทุบที่หน้าต่างแล้วชิปเนี่ยก็ได้หนีออกจากโรงพยาบาลเพียงแค่คนเดียวครับผมโดยที่คนอื่นๆคิดว่าคนที่หนีออกไปนั้นก็คือพระเอกแล้วเรื่องราวของ One Flew Over the Cuckoo's Nest ก็ได้จบลงแต่เพียงเท่านี้ครับขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับฟังจนจบและสปอนเซอร์ที่สนับสนุนพวกเราด้วยนะครับและถ้าหากใครต้องการดูหนังที่นี่เลยนะ s88hd.com ผมจะทิ้งลิงก์ไว้ที่ใต้คลิปนะครับผมและก่อนจะจากกันไปผมก็ฝากทุกท่านกดไลค์กด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะครับเพื่อที่จะได้ไม่พลาดการรับชมคลิปใหม่ๆจากพวกเราสำหรับวันนี้ผมตอง8ต้องขอตัวลาทุกท่านไปก่อนไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีนะครับ